กลับมาติดตามรายการแจ้งคลายทุกข์นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการแจ้งคลายทุกข์เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เด็กคนนี้นะคะต้องบอกอ๋อไม่เด็กแล้วอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะน้องผู้หญิงคนนี้นะคะต้องบอกว่าเธอทำงานเป็นแคชเชียร์คอยเก็บเงินนะคะตามห้างสรรพสินค้าเธออยู่ที่ห้างบิ๊กซีนะคะในสาขาของร่มเกล้านะคะแต่ว่าก็ขึ้นตรงอยู่กับในพื้นที่ของสน.มีนบุรีแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องบอกว่าในวันเกิดเหตุเองเนี่ยเธอเพิ่งจะทำงานได้ไม่นานมากนักแต่แล้วค่ะก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็เข้ามาจับกุมเธอในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องราวเหล่านี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะเพราะว่าเธอไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้านั้นๆนะคะแล้วเธอก็เป็นเพียงแค่ลูกจ้างที่สำคัญตำรวจที่เข้าจับกุมเธอเองก็ใช้พฤติการที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมกับการที่จะพูดจากับประชาชนอย่างเราๆนะคะวันนี้ค่ะน้องอารยาอภิสิทธิ์วรานนท์ก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันไหนคะ
เอ่อเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานี้เองค่ะเราทำงานทำหน้าที่อะไร
ใช่ค่ะ ทำหน้าที่แคชเชียร์คิดเงินตามช่องที่มาจ่ายสินค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะนานหรือนานหรือยังคะทำงานที่นี่นานหรือยัง
หกวัน
หกวันเองใช่ไหมคะเอ่อวันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ค่ะ ก็หนูก็ทำงานขายของตามปกติอะนะคะแล้วทีนี้ก็มีทางที่บอกว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะค่ะมามาซื้อของตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เป็นคิดว่าเป็นลูกค้าธรรมดาก็หยิบกระปุกออมสินลายการ์ตูนเนี่ยค่ะที่เขาบอกว่าละเมิดลิขสิทธิ์มาที่แคชเชียร์ช่องที่หนูอยู่
ค่ะ อืม อืม
แล้วหนูก็ทำหน้าที่ยิงสินค้าคิดตังไปออกใบเสร็จให้เขาสักพักหนึ่งก็มีตำรวจมาแสดงตัวค่ะว่าสินค้านี้เป็นสินค้าที่มันละเมิดลิขสิทธิ์ที่มันไม่ถูกต้องก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรนะเขาติดต่อทางหัวหน้าแล้วว่าให้เราไปให้ปากคำแล้วก็เดี๋ยวหัวหน้าไปด้วยค่ะไปไปให้ปากคำที่โรงพักแป๊บหนึ่งหนูก็ตอนนั้นหนูก็เริ่มแบบเริ่มงงแล้วว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่หนูหนูก็คือยังไงหนูก็คิดว่าหนูไม่ผิดหนูก็เลยโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปแบบเราให้ความร่วมมือแล้วก็บอกคุณตำรวจแล้วคุณตำรวจจะจับหนูหรือเปล่าคะหนูทำอะไรผิดหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่จับหรอกไปให้ปากคำอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวก็กลับมาแล้วประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใจไม่ดีแล้วเนาะ เออ อืม ค่ะ ค่ะ เกิดขึ้นประมาณสักช่วงไหนครับ
ประมาณสามถึงสี่โมงเย็นนะคะ
อ๋อสามสี่โมงเย็นมีในส่วนของลิขสิทธิ์เนี่ยไปด้วยคนหนึ่งนะคะเป็นคนที่เราไปซื้อของไปซื้อของ
เอ่อ ก็หลายหลายคนอยู่
อ๋ออะไร
แต่ว่า
หลายคนเลยเหรอคะของลิขสิทธิ์
ก็ ใช่ค่ะไปหลายคนแต่ว่าตอนตอนที่ซื้อเนี่ยหยิบสินค้ามาวางก็มีสองคนเนี่ยแหละค่ะ
อืม อันนี้ภาพที่กำลังดูอยู่นี่คือภาพที่โรงพักแล้ว
ค่ะใช่
นะคะแต่ว่าที่เรากำลังจะพูดถึงคือที่บิ๊กซีนะคะว่าเอ่อตอนที่เขามาซื้อของเนี่ยคือลิขสิทธิ์มาหลายคนเลยเหรอคะ
ก็มาหลายคนแต่ว่าคนคนที่หยิบสินค้ามามาชำระเนี่ยมีอยู่สองคนหยิบหยิบสินค้ามาอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะแต่ว่าไปกันหลายคนทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์หมดหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ คิดว่าใช่นะคะ
คิดว่าใช่
ค่ะ
นะคะตำรวจเดินไปพร้อมกันเดินทางไปพร้อมกันกับทางเจ้าหน้าที่นั้นเลย
ค่ะ
นั่นหมายความว่า ถ้าถ้ามาพูดกันณตอนนี้คือเขาตั้งใจเหมือนการล่อซื้อจริงๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะคือก็ไปพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วได้ถามตำรวจไหมคะว่าเราผิดในข้อหาอะไรกรณีไหน
คือตอนแรกที่ไปถึงโรงพักอะตอนตอนก่อนที่จะไปเขาเขาบอกว่าให้ให้ปากคำใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอไปถึงโรงพักเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องแจ้งข้อหาเราก่อนนะคะว่าว่าว่าเราเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในในสินค้าตัวนี้อะค่ะว่าเราเป็นผู้ขายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นหนูก็เสียประวัติสิคะหนูหนูหนูก็กลายเป็นคนมีคดี
ค่ะ อ่า
หนูก็เลยไม่ยอมเซ็นใบที่ที่เขาเป็นใบบันทึกการจับกุมอะค่ะหนูก็ไม่ไม่ขอเซ็นตรงนั้นค่ะ
ไม่ลงบันทึก อืม ค่ะ
ค่ะก็ก็คือก็คุยกันอยู่พักหนึ่งอะค่ะแล้วก็เขาก็เขาทางตำรวจก็บอกว่าถ้าเป็นคดีลิขสิทธิ์เนี่ยขั้นต่ำอะมันจะต้องประกันตัวอยู่ที่ห้าหมื่นบาทค่ะประมาณนั้นก็ก็สอบประวัติสอบปากคำหนูไปเรื่อย
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือวันนั้นมีการจับกลุ่มเราที่ห้างสรรพสินค้าเสร็จเราก็ไปที่โรงพัก
ใช่
นะคะไปที่สน.มีนบุรี
ค่ะ
ก็คือให้ความร่วมมือกับทางเจ้าพนักงาน
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วเราก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องของการร่วมกันกระทำความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะเพื่อการค้าโดยการขายเสนอขายต้องบอกว่าตรงนี้การกระทำความผิดมันสำเร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตามข้อหาเลยนะคะ
ค่ะ
วันนั้นทางพนักงานทางเจ้าของของบิ๊กซีหรือผู้จัดการต่างๆเนี่ยเขาก็ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ด้วยเหรอคะ
ค่ะก็ก็คือตามตามไปตอนทีหลังอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนแรกเอ่อคุยกันอยู่สักพักหนึ่งจนถึงเย็นอะก็คือที่มีทางเจ้าของสินค้าเข้ามาด้วยแล้วเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยเขาเคลียร์ไปแล้วเมื่อสองวันก่อนที่จะมีเหตุเกิดขึ้นเนี้ยค่ะ
อืม เจ้าของสินค้า
ตัวเจ้าของสินค้าที่เอาไม่ไม่ใช่ทางห้างนะคะเจ้าของสินค้า
ค่ะ อ่าก็คือจะต้องนำสินค้าเนี่ยมาขายที่ห้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางทางเจ้าของสินค้าเขาก็บอกว่าเขาเอ่อคดีนี้เขาโดนจับไปแล้วเมื่อสองวันก่อนที่ห้างนี้เหมือนกันแต่ว่าคนละสาขาแล้วก็
อืม อ๋อค่ะ
ทางตำรวจก็คนละสอนอเขาบอกว่าเขาเมลเมลมาไล่เก็บของอยู่แล้วก็ตามเก็บทุกสาขาแต่ว่าห้างเขาใหญ่สาขามีเป็นร้อยอะค่ะเก็บภายในวันสองวันไม่หมด
ค่ะ อืม อาจจะไม่ทันใช่ไหมคะก็ยังตกหล่นอยู่
ค่ะ เขาก็บอก ใช่ค่ะ
ค่ะทางเจ้าของเองก็ก็มายืนยันด้วยนะคะแล้วทางผู้จัดการของทางบิ๊กซีเองล่ะคะว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ ทางผู้จัดการนี่ตามมาตอนหลังอะค่ะคือหลังจากที่หนูเข้าไปได้เข้าไปในห้องขังแล้วอันนั้นตอนตรงนั้นหนูไม่ค่อย
อืม ไม่ทราบว่าได้
มั่นใจเรื่องรายละเอียดเท่าไหร่ว่าเขาคุยยังกันยังไงบ้าง
อืม ค่ะค่ะวันที่เราก็สุดท้ายเราไม่ได้เราไม่ได้เซ็นบันทึกจับกุม
ค่ะ ค่ะไม่ได้เซ็นบันทึกจับกุมค่ะก็ที่ตามในคลิปที่เขาบอกว่าให้ไปเซ็นถ้าถ้าเกิดว่าไม่เซ็นก็ไปเข้าห้องขังหรือไม่งั้นก็ลงมาปั๊มลายนิ้วมือเขาคือลงมาเรียกเรียกลงมาให้
อืม
เนี่ยค่ะตอนแรกขึ้นไปสอบห้องรองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะใช่แล้วก็เขาก็บอกแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอทนายละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอาใบเนี้ยมาให้เราอ่านเออเราเราก็อ่านเสร็จแล้วก็โอเคเราเรายังไม่ขอเซ็นไม่ขอให้การนะเดี๋ยวขอให้การบนชั้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้ว อืม ค่ะก็มีบันทึกจับกุมซึ่งในบันทึกจับกุมนี้ยังไม่มีลายมือของเอ่อผู้ถูกจับกุมก็คือคุณอารยายังไม่มีนะคะก็ แล้วมีทนงทนายอย่างที่เขาได้บอกไหมคะเพราะว่ามันต้องมีสิทธิ์ของผู้ถูกจับกุม
ก็คือตอนนั้นก็มีทนายของเจ้าของสินค้าค่ะกำลังเดินทางมาแล้วก็ผู้จัดการของทางห้างบิ๊กซีนี้ด้วยนะคะกำลังเดินทางมาก็บอกว่าขอ
ค่ะ
ขอรอก่อนแล้วแล้วจะเคลียร์ยังไงว่าเราจะต้องโดนแจ้งข้อหาอะไรยังไงอย่างนี้ค่อยค่อยคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะขอรอแล้วทีนี้เขาเขาเขามาช้าไงคะมันรถมันติดเขาติดประชุมด้วยค่ะก็คือเขาอยู่ไกลกันทั้งคู่อะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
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 แล้วก็
แล้วประเด็นไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็การกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจดูเหมือนว่าจะจะไม่เหมาะสม
ค่ะก็คืออย่างอย่างที่บอกว่าในเอกสารที่บันทึกจับกุมมีบอกว่าให้เรามีสิทธิ์ที่จะรอทนายเราผู้เป็นทนายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือตอนตอนที่อยู่ที่ตรงนั้นน่ะเขาจะให้หนูเซ็นอะไรสักอย่างอย่างเดียวเลยแล้วก็ให้ถ้าไม่งั้นก็ไปปั๊มลายนิ้วมือแล้วก็บอกหนูขอรอทนายก่อนได้ไหมคะอย่างที่ที่คุยในโทรศัพท์ตอนตอน
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างเดียวเลย อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยออกมาคือ
คือมีการคุยโทรศัพท์กับใครคะ
คือหนูคุยกับทางญาติผู้ใหญ่หนูเองเนี่ยแหละค่ะว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยญาติหนูเขาก็บอกว่าให้รอก่อนรอทนายก่อนลองพูดกับคุณคุณตำรวจเขาดีๆว่าขอขอใช้สิทธิ์ขอรอก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าสิทธิ์ของผู้ที่ถูกจับกุมเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือว่าให้การก็ได้
ค่ะ
และถ้อยคำของผู้ถูกจับอาจจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ด้วย ข้อที่สองก็คือว่ามีสิทธิ์พบแล้วก็ปรึกษาผู้ซึ่งจะเป็นทนายความนะคะ เป็นการเฉพาะตัว อันนี้ก็เป็นข้อสอง แล้วก็มีสิทธิ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีสิทธิ์ที่แจ้งหรือให้เจ้าพนักงานแจ้งให้ญาติหรือว่าผู้ที่ถูกจับหรือผู้ต้องหาหรือคนที่ผู้ต้องหาไว้วางใจเนี่ยได้รับทราบการจับกุมนี้ด้วยตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ได้รับการเยี่ยมหรือว่าติดต่อญาติได้ตามสมควรนี่เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถูกจับกุมแต่เราไม่ได้รับสิทธิ์นี้เลย
ค่ะ คือหนูต้อง หนูต้องพูดว่าแบบหนูก้มหัวขอเขาเลยค่ะหนูขอใช้สิทธิ์ของประชาชนได้ไหม
ค่ะ อืม
ที่จะรอทนายหนูไม่ไม่ต้องการที่จะเข้าไปในห้องขังเพราะหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูผิดเรื่องอะไรอะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าคุณเป็นประชาชนอะไรคุณเป็นผู้ต้องหาก็คือสักพักก็คือให้ให้คนมาดึงตัวหนูเข้าไปในห้องขังเนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะ แล้วที่บอกว่าถ้อยคำหรือว่าวาจาที่ใช้กับประชาชนที่มันดูไม่สุภาพมันเกิดอะไรขึ้นคะกับตรงนี้
อืมค่ะก็คือประประมาณเนี้ยค่ะว่า ว่าคุณเป็นประชาชนตรงไหนเนี่ยคุณเป็นผู้ต้องหานะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า แต่เขาพูดไม่ใช่ไม่ได้เป็นถ้อยคำที่หยาบคายใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่ได้ว่าถึงกับหยาบคายหรอกค่ะแต่แบบมันมันจริงๆแล้วมันก็ไม่หนูคิดในความคิดของหนูที่ไม่รู้กฎหมายนะคะก็ว่ามันมันก็ไม่สมควรนะคะคือเราเรา
อืม
ในในนี้ก็ระบุแล้วว่าเรามีสิทธิ์เรามีอะไรแต่คือเขาไม่ไม่ให้สิทธิ์ตรงนั้นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าไม่ได้มีการพูดจาด้วยถ้อยคำที่รุนแรงหรือว่าหยาบคาย
ค่ะ
อะไรใช่ไหมคะ อ๋อ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เราใช้สิทธิ์ของผู้ที่อยู่ในฐานะผู้จับกุมเท่านั้น
ค่ะประมาณนั้นด้วย
นะคะ ค่ะ แล้วทำไมเราถึงต้องไป ขอโทษขอโพยตำรวจเขาประเด็นประเด็นไหนคะ
คือประเด็นที่หนูไปที่วันก่อนทางห้างให้หนูไปขอโทษเนี่ยเพราะว่าหนูได้ลงคลิปในทางที่มันรุนแรงเกินไปใช้ชื่อคลิปที่ไม่เหมาะสมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า ค่ะใช้ชื่อว่า
ตอนแรกหนูใช้ชื่อว่าเอ่อตำรวจหรือโจรเรียกค่าไถ่ประมาณว่าสื่อสอบไปทางว่าเขาเป็นมารีดไถประชาชนคือ
อืม อืมค่ะ
ตอนนั้นเราก็อารมณ์โกรธอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เสียใจด้วยว่าเรากลายเป็นคนที่มีคดีอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆเราก็มีมีคลิปแต่ว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ไม่แน่ใจว่าความรุนแรงสำหรับคลิปนี้มันมันรุนแรงแค่ไหนนะคะก็คงจะประมาณไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าคนคนที่ทำก็น่าจะก็น่าจะรู้แต่ว่ามันถึงขนาดว่าเราต้องไปขอโทษเขาไหมมันเป็นความผิดที่เราต้องไปขอโทษเขาไหมคะ
ก็คือส่วนตัวตัวคลิปนั้นมันมันไม่ได้ว่ารุนแรงอะไรถึงขนาดนั้นแต่มันเป็นที่เนื้อหาที่ที่ที่เราไปขอโทษเขาเพราะว่าเราเขียนเนื้อหาด้วยด้วยแบบเอ่ออารมณ์แล้วมันก็เลยออกมาออกค่อนข้างว่าส่อไปทางรีดไถคือเขามันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อืม อืม ค่ะอ่ะ เพื่อให้ ไม่รู้ว่าใครจะตัดสินใจยังไงนะคะแต่ว่าลองไปฟังคลิปนี้ดูว่าคุณผู้ชมลองฟังดูว่ามันรุนแรงไหมเหมาะสมหรือไม่นะคะกับการกระทำที่เกิดขึ้นค่ะลองฟังดูค่ะ
ตรงไหนล่ะ นะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจเข้าใจพูดง่ายๆว่าสมมติว่าจะเคลียร์กันได้หรือไม่ได้ยังไงน้องเขาก็ต้องพิมพ์มือเพราะว่าเป็นความรับผิด
มันแค่คดีลิขสิทธิ์มันยอมความกันได้อยู่แล้วจะไม่ได้แต่ตัวร้ายแรง
ไปแค่ศาลก็แค่ปรับ แล้วคุณจะมาตั้งเรียกตำรวจอะไร คุณอยากได้ความอำนวยสะดวกคุณก็ให้ความร่วมมือหน่อย นะ มันไม่เกี่ยวคุณเลย แต่คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมายุ่งวุ่นวายมันไม่วุ่นวายกัน นะ
เป็นแคชเชียร์
เข้าไปเลย ไม่งั้นจะถูกดำเนินคดีแก้ข้อหาเพิ่มอีก
ถ่ายแล้วเขาบอกถ่ายไปเลย อืม
ไม่งั้นไหนจะแจ้งข้อหาเพิ่มอีกนะบอกเลยนะ
อืม
ผมไม่ใจดีกับคุณนะ
อืม
เนี่ยค่ะอยากจะทราบเหมือนกันว่าจะแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มหนูด้วยผิดนะ
อ่ะ เสียงใครคะคนที่พูดตอนหลังเนี่ยว่าผมจะแจ้งข้อหา
ก็เสียงรองท่านนี้แหละค่ะ
รองผู้กำกับเหรอคะ
ค่ะลองลองชื่อรองชูศักดิ์เนี่ยค่ะ
อ๋อพันตำรวจโท
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอ่อรองชูศักดิ์ท่านนี้ได้มีการพูดคุยกัน นะคะแล้วเขาบอกว่าเขาจะแจ้งข้อหาเพิ่มแจ้งข้อหาอะไรคะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ยังไม่ได้แจ้งด้วย
คือเขาก็คือเขาจะให้หนูอะตอนตอนณเวลานั้นที่ที่เขากำลังยืนบอกอยู่เขาจะให้หนูเข้าไปในห้องขังค่ะถ้าหนูไม่เข้าตอนนั้นก็คือเขาเขาจะแจ้งข้อหาเพิ่มแล้วถ้าถ้าหนูไม่ปั๊มลายนิ้วมือหรือไม่ไม่เซ็นลายเซ็นอะไรที่เขาบอกเขาจะแจ้งข้อหาหนูเพิ่ม
อืม ฝ่าฝืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เราก็จะถูกอีกข้อหาหนึ่งด้วย
ประมาณนั้นด้วย ใช่
ถ้าตำรวจให้ ดำเนินการใดๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ดำเนินการใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราสงสัยอะไรหรือว่าเราไม่เข้าใจในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในประเด็นไหนบ้าง
ค่ะเอ่อส่วนหนึ่งก็คือคนที่ทำงานแคชเชียร์ค่ะว่าถ้าเกิด มันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วแล้วเราผิดในข้อหาอะไรยังไงคือเราก็พูดไป
อืมทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าอืม
เราไม่ได้มีส่วนได้เสียด้วย ค่ะ
ทำไมเราถึงมีความผิดทำไมถูกจับกุมดำเนินคดี
ใช่เพราะว่าไม่งั้นคนที่ทำงานแคชเชียร์ที่บอกว่าเป็นอาชีพสุจริตก็ไม่มีใครอยากทำแล้ว
นะคะ อืม
เพราะว่าถ้าทำแล้วโดนจับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองไปสอบถามคุณบิ๊กนะคะต้องบอกว่าคุณบิ๊กเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่คุ้นเคยกับการ จับกลุ่มการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ยนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณบิ๊กดูนะคะสวัสดีค่ะคุณบิ๊กคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณบิ๊กเข้ามาเกี่ยวข้องกับการ ดำเนินคดีละเมิดลิขสิทธิ์นี้ยังไงบ้างคะ
เออผมเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบลิขสิทธิ์อยู่ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบลิขสิทธิ์ซึ่งได้รับอำนาจมาจากบริษัทแม่
ใช่ครับ
ค่ะทำมานานแล้ว
เคยทำมานานแล้ว
เคยทำมานานแล้วนะคะกรณีการจับกุมคดีละเมิดลิขสิทธิ์กระบวนการขั้นตอนของเขาเนี่ยนะคะจะมี ระเบียบยังไงบ้างคะ
เออเบื้องต้นก็ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ ที่สนที่สนในท้องที่ไหนก็ได้ที่มีของละเมิดลิขสิทธิ์ของบริษัทนั้นอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
อือฮึพอในเริ่มการร้องทุกข์แล้วเราก็พาเจ้าหน้าที่ไปจับกุม การจับกุมก็จะมีอยู่ประมาณที่ใช้กันทั่วไปก็มีสองแบบคือล่อซื้อ
ค่ะ
อ่าการล่อซื้อก็เหมือนคล้ายๆกับที่พนักงานของห้างนี้โดนจับมา
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งก็คือการออกหมายหมายค้นเลยเข้าไปที่ร้านเลยค้นแล้วก็ยึดยึดสิ่งของที่ละเมิด พร้อมกับเชิญตัวผู้ดูแลหรือเจ้าของสถานที่นั้นมาที่โรงพัก
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็มีสองรูปแบบ
ใช่ครับที่
ก็คือจะค้นเลยแล้วก็หรือว่าจะเป็นอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่น
ที่มี การล่อซื้อ
กรณีของน้องอารยาคนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าสอบถามนะคะว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่า
ใช่ครับ
ผิดหรือว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์คะ
เออจริงๆคดีกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ สามารถยอมความกันได้ โดยบริษัทที่เขาจับลิขสิทธิ์ทั่วไปอ่ะ
ค่ะ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการให้เป็นคดีความ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าเขาต้องการให้คนคนที่เราไปจับมายอมความเพื่อเพื่อเรียกค่าเสียหาย
อืม
เจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์ทุกคนที่ทำงาน
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีเงินเดือน
ค่ะอ๋อ
จะ จะได้เงินจากเอ่อเปอร์เซ็นต์ค่าปรับจากผู้ต้องหาหรือจากเจ้าของที่ละเมิดสิทธิ์ของบริษัทแต่ละบริษัทนั้น
อืม ค่ะ
อ่าฮะเขาก็จะคุย คุยมองว่าจับแล้วก็ถ้าอยากจะยอมความก็มาคุยกับเจ้าของสิทธิ์อีกทีหนึ่ง ว่าจะเสียค่าปรับขั้นต่ำเท่าไหร่ห้าห้าหมื่นหกหมื่นหนึ่งแสนสองแสนสามแสนแล้วแต่เขาจะพิจารณา
อ๋อค่ะ
หลักเกณฑ์ในการพิจารณาไม่มีไม่มีกำหนดว่าสินค้าต้องเป็นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นอยู่ที่ความพอใจของคนที่ไปจับก็คือเจ้าที่ลิขสิทธิ์ที่ได้รับอำนาจไป
อืม ค่ะ
อือฮึ
เจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์ต้องบอกว่ามีอำนาจมากเหมือนกันนะคะอย่างกรณีที่ห้างบิ๊กซีเนี่ยนะคะถ้าถามด้วยความไม่รู้เลยจริงๆอย่างว่าสินค้ามันอยู่ภายในห้าง
ใช่ครับ ครับ
ทำไมถึงจะต้องเป็นแคชเชียร์คะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมเอ่อบริษัทลิขสิทธิ์อันเนี้ย
อืม
ถึงไปทำการล่อซื้อ ทำไมเขาไม่ขอหมายศาลเพื่อเข้าไปค้นและเชิญผู้จัดการสาขาหรือคนเกี่ยวข้องที่นำสินค้านี้เข้ามาขาย
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะจะจะจะได้ดีกว่า
ค่ะ
เออแต่ผมไม่รู้ว่าทำไม
เพราะว่าต้องบอกคุณบิ๊กนิดนึงว่าคือเคยเห็นมาหลายกรณีแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ทางเจ้าของลิขสิทธิ์เองเนี่ยเขาก็ยืนยันตรงกันค่อนข้างจะหลายรายมาแล้วเหมือนกันว่าเขาไม่เคยที่จะให้ทางพนักงานลิขสิทธิ์เนี่ยไปล่อซื้อกรณีแบบนี้ ถือว่ามีความผิดไหมคะแบบนี้ถ้าเกิดเราท้ายที่สุดแล้วเราไปสอบหาข้อเท็จจริงได้จากบริษัทแม่จริงๆ
ใช่
คุณอารยามีสิทธิ์จะฟ้องกลับได้ไหมคะ
ใช่ครับมีสิทธิ์ครับ
อ่า
เพราะว่าเออก่อนที่เราจะมาถึงโรงพักเนี่ยเราต้องตรวจเอกสารมอบอำนาจก่อนว่าในมอบอำนาจนั้นน่ะเขามีเขียนไว้เพื่อให้เจ้าที่ลิขสิทธิ์ที่ได้รับอำนาจมาอีกทอดหนึ่งเนี่ย
ใช่ อืม
ให้กระทำการอะไร
ใช่ค่ะ
ทำการตรวจสอบหรือว่าเป็นแค่ตัวแทนขาย
อืม
แต่กฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีช่องว่างไงฮะ
ค่ะ
เรียกง่ายว่ามีช่องว่างในการหาเงิน หาเงินของของบริษัทลูกที่ได้รับมอบอำนาจจากบริษัทลิขสิทธิ์ใหม่ทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
อือฮึแล้วตรงเนี้ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เปรียบเสมือนตัวกลาง
ค่ะ
ซึ่งพอมีผู้เสียหายคือเจ้าของลิขสิทธิ์ไปร้องทุกข์ตำรวจก็ต้องดำเนินการทำตามหน้าที่ไปนะฮะ แต่พอจับกุมมาแล้วปุ๊บเนี่ยตำรวจเขาต้องดำเนินการตามหน้าที่ของเขาต่อไปคือต้องลงบันทึกประจำวัน
ค่ะ ค่ะ
คดีนี้มันจะเป็นคดีอาญาแต่คำว่าคดีอาญาคนทั่วไปไม่รู้จะตกใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่า
จะตกใจเออต้องมีคดีติดตัวแต่คดีนี้มันเป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้พอยอมความเสร็จแล้วหรือฟ้องร้องในศาลแล้วเนี่ยคดีก็ไม่มีติดตัวอะไร
ค่ะ อืม
อืม
คดีอาญาสามารถยอมความกันได้เหรอคะ
ใช่ครับคดีนี้คดีลิขสิทธิ์พรบพรบลิขสิทธิ์สองห้าสามเจ็ดเฉพาะเฉพาะที่คดีลิขสิทธิ์นะครับมันสามารถยอมความกันได้ครับ
เฉพาะคดีเศรษฐกิจหรือเปล่าคะ อืม
ลองไปเปิดลองไปหาข้อมูลดูสามารถยอมความกันได้
ค่ะ
มันเลยมันเลยเป็นเหมือนอาชีพหนึ่งอะฮะ อาชีพหนึ่งที่ที่ใช้กฎหมาย
มันเลยมีแก๊งในเรื่องของละเมิดลิขสิทธิ์มาสิคะแบบนี้
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเหมือนใช้กฎหมายในเป็นช่องทางในการทำมาหากินโดยที่คนไม่รู้คิดว่าเออคนทำนี่ถูกแต่ถามว่าจริงๆไม่ทำถูกไหมถูก
อืม ใช่ ค่ะ
แต่ถูกโดยไม่ถูกต้องที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คนไม่รู้ก็จะพอเห็นเข้าโรงพักปุ๊บเห็นนั้นที่เจ้าที่ตำรวจปุ๊บก็ตกใจเป็นเรื่องปกติของทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ งั้นเรียนถามคุณบิ๊กแบบนี้ว่าในฐานะที่เราเป็นประชาชนเป็นคนขายของธรรมดาเป็นคนทำงานกันธรรมดาเนี่ยนะคะ
ว่าจะทำอะไรไม่ถูก
เรามีโอกาสที่จะปกป้องสิทธิตัวเองยังไง
ครับ
เรามีสิทธิที่จะไปตรวจสอบคนกลุ่มนี้ได้ยังไงคะ สมมุติว่าดิฉันขายของแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์เนี่ยมาจับกลุ่ม
เบื้องต้น
ดิฉันสามารถจะตรวจสอบก่อนได้ไหมว่าจริงๆแล้วบริษัทแม่เนี่ยเขาให้สิทธิ์คุณได้ขนาดนี้หรือเปล่า
ใช่
แบบนี้ได้ไหมคะ
ตรวจได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมคะ
ต้องตรวจที่กรมทรัพย์สินนะครับ
อ๋อ
ตรวจที่กรมทรัพย์สินเลยว่าหนังสือมอบอำนาจที่เขามาให้เราให้มอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่มาจับกุมเนี่ยที่กรมทรัพย์สินมีหนังสือนี้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
เขาได้จดลิขสิทธิ์ผ่านกรมทรัพย์สินหรือเปล่า ลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศต้องผ่านกรมทรัพย์สินของประเทศของของไทยเราอยู่แล้วอะครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับตรวจที่นี่ได้
นั่นก็หมายความว่าเราสามารถตรวจสอบได้ว่าเขามีอำนาจหน้าที่แค่ไหนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ คุณอารยามีอะไรจะสอบถามกับคุณบิ๊กไหมคะเพราะว่าในฐานะที่เราเองเนี่ยเป็นผู้เสียหายโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะคือตอนตอนที่ทางตำรวจแล้วก็ลิขสิทธิ์ไปแสดงตัวจับกุมเขาก็ไม่ได้เอาเอกสารอะไรให้ดูเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่มีเลยทั้งทั้ง
ค่ะ ค่ะคุณบิ๊กคะในกรณีที่เข้าไปตรวจสอบหรือว่าเข้าไปดำเนินการกับทางผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะมีโอกาสไหมคะที่เขาเองเนี่ยต้องมีเอกสารอะไรที่มายืนยันให้เราดูก่อนไหมคะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่จากที่นี่ที่นี่จริงๆนะ
จริงๆถ้าเป็นลิขสิทธิ์จริงๆนะครับ
ค่ะ
ลิขสิทธิ์จริงๆต้องมีเอกสารพกติดไปตลอด
อ๋อเป็นยังไงคะเป็นเอกสารอะไรเหรอคะ
ครับ เอกสารจะมีสองอย่างคือหนึ่งหนังสือมอบอำนาจ
ค่ะ อืม
สองคือประจำวันที่ไปร้องทุกข์กับสนไหนก็ได้ท้องที่ไหนก็ได้อะฮะ
ค่ะ
แล้วพอเวลาเราทำการจับกุมเห็นผู้ทำความผิดแล้วเราต้องแสดงตัวโดยการเอาหนังสือมอบอำนาจให้เขาดูว่าเราเป็นเจ้าตัวแทนของเจ้าของลิขสิทธิ์นี้นะ
ค่ะ
นะฮะเนี่ยต้องให้ทางผู้ต้องหาหรือคนที่เราไปจับเนี่ยดูก่อนตรวจสอบก่อนทุกครั้ง
ค่ะแต่ว่าอำนาจของเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์เองเนี่ยในแต่ละลิขสิทธิ์เองอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าคะ
เอ่ออำนาจเขาจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกันมากครับ
ค่ะ อ๋อไม่ต่างกันมากนัก
ใช่ครับแต่อยู่ที่ว่ารูปแบบในการจับกุมของเขาเนี่ยเขาจะเอาวิธีไหนมาทำบางบางบางลิขสิทธิ์มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ อืม
เออหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเงี้ยว่าว่าตรงๆเลยสนิทกัน ใช้ชุดเฉพาะกิจประจำ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะคุยกันง่ายโดยที่ต้องใช้เอกสารอะไรก็ไปสัมภาษณ์โรงพักส่งแล้วก็ให้ร้อยเวรดำเนินคดีไป
อ๋อค่ะ
ครับนะฮะ เพราะว่าประเด็นหลักๆเลยเขาต้องการจะให้เรายอมความ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะได้ค่ะคุณบิ๊กถ้ามี
เพื่อเพื่อเอาเงินค่าปรับ
มีเวลาเราอาจจะต้องได้ได้พูดคุยกันเพิ่มเติมอีกหลายประเด็นเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้ต้องไปขอความรู้จากทางท่านอัยการด้วยเหมือนกันว่าในข้อกฎหมายแล้วเนี่ยประชาชนเองเรามีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเองยังไงได้บ้างนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณบิ๊กเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เดี๋ยวเราจะต้องประสานกับทางท่านอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมอัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดด้วยอีกหนึ่งท่านนะคะเพื่อให้รอบด้านหน่อยนะคะเพราะว่าเรื่องของข้อกฎหมายมันก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดนะคะแล้วก็การที่คุณบิ๊กมาเปิดเผยกับเราแบบนี้ก็ทำให้เราได้รู้ขั้นตอนกระบวนการเขาอย่างหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเชื่อว่าน้องอารยาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีมีช่องทางในการจะต่อสู้แล้วบ้างเหมือนกันนะคะสำหรับคดีนี้ยัง ยังมองว่าตัวเองยังไม่ได้รับความช่วยเหลือยังไม่ได้ รับความเป็นธรรมในประเด็นไหนอีกบ้างไหมคะ
คือตอนตอนที่เอ่ออยู่ในห้องสอบอะฮะตอนที่รองเขาบอกเขาบอกว่าคดีนี้ขั้นต่ำมันมันห้าหมื่นแล้วเขาก็จะ
ค่ะ อืม
ไม่เออเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่เอามาประกันตอนเนี้ยหลังจากเนี้ยห้าหมื่น
ก็ต้องนอนที่นี่
ห้าหมื่นก็ไม่ให้ประกันแล้วนะเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองสอบถามในเรื่องของการดำเนินคดีเรื่องข้อกฎหมายนะคะกับท่านอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมอัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะสวัสดีค่ะท่านอัยการปรเมศคะ
สวัสดีครับว่าไง
ค่ะ ค่ะท่านอัยการคะกรณีเรื่องของคุณอารยาเนี่ยนะคะก็เธอตกเป็นผู้ต้องหาในคดีละเมิดลิขสิทธิ์นะคะกรณีการจับกุมคดีละเมิดลิขสิทธิ์ขอบข่ายหรือว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์เองเนี่ยเขามีการวางกรอบให้มันถูกต้องยังไงได้บ้างไหมคะ
เดี๋ยวที่ละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าสินค้าปลอม
เป็นละเมิดลิขสิทธิ์เป็นสินค้า
เป็นกระปุกออมสินค่ะกระปุกออมสินลายการ์ตูน
แบรนด์ใช่ไหมคะ เป็นคดีละเมิดลิขสิทธิ์อะค่ะทางตำรวจเองเนี่ยลงบันทึกจับกุมไว้นะคะว่ากล่าวหาว่าละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่นเพื่อการค้าโดยการขายเสนอขายมีไว้เพื่อขาย
อ่า อ่า
ค่ะ
มีมีคนแจ้งให้จับนะ
ใช่ค่ะมีเจ้าหน้าที่ของลิขสิทธิ์ไปแจ้งให้กับตำรวจแล้วก็มาจับกุมที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ
อ่า อ่าตอนจับจับยังไงล่ะ
เป็นการล่อซื้อค่ะก็คือเข้ามาซื้อสินค้ามีการจ่ายเงินมีบิลมีใบเสร็จ
เราเป็นคนขาย
เรียบร้อย
ห้างหรือยังไงหรือหรือว่าเป็นเช่าที่ห้าง
อยู่เป็นพนักงานห้างค่ะของห้างบิ๊กซีซึ่งสินค้านี้มีเจ้าของท่านอื่นนะคะนำของมามาลงที่บิ๊กซี แล้วแล้วก็มีคนมาซื้อซึ่งทางเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์เนี่ยค่ะก็มาซื้อสินค้านี้แล้วก็มาจ่ายเงินกับน้องเขาเนี่ยแหละค่ะ
อ้าว ตกลงว่าสินค้าเนี่ยเป็นของห้างบิ๊กซีใช่ไหม
ต้องบอกว่าสินค้าเป็นของห้างไหม
คือเป็นของบริษัทหนึ่งมากกว่านะคะบริษัทหนึ่งเขามาวางในขายในห้างมากกว่านะ
อืม
มาวางขายในห้างโดยที่ทาง
แล้วเราเป็นพนักงานขายของบิ๊กซีถูกไหม
ค่ะก็ก็ถ้างั้นก็ต้องเป็นสินค้า
ค่ะ คือน้องอารยาเนี่ยเป็นพนักงานในในนามของบริษัทบิ๊กซีโดยตรง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าสินค้าที่ถูกจับกุมอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่เขาไม่ใช่ฝากขาย
ก็คือมันอยู่ข้างในตัวห้างเลยค่ะเหมือนเวลาที่เขาขายน้ำขาย
อ๋อเขาก็ต้องมีแบรนด์อื่นๆเข้ามาซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นของห้างไหมคะแบบนี้
อะไรตามเคาน์เตอร์
ไม่อันนี้คือประเด็นนี้ก่อนนะต้องดูประเด็นนี้ว่าสินค้าเนี้ยห้างรับมาขายแล้วเราเป็นพนักงานจ้างของห้างไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเจ้าของหรือไม่ใช่เจ้าของสินค้าหรือไม่ใช่ว่าเรามาขายเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องมาดูประเด็นนี้ก่อน
ใช่ค่ะคือเป็นสินค้าที่คือเราเนี่ยเป็นพนักงานของ Big C แล้วเราก็ขายสินค้าที่อยู่ภายในภายในห้างของของเราเนี่ยค่ะ
อ่า อ่าได้เป้าหมายจากห้างให้ขายชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ คือน้องเขาเป็นแคชเชียร์ของทางห้างนะคะ
ก็
แล้วมันจะผิดยังไงล่ะเราจะไปรู้ไหมว่าค้าปลอมไม่ปลอม
อ่านั่นแหละค่ะประเด็นก็คือว่าการที่เป็นแคชเชียร์เนี่ยมีความผิดด้วยหรือในกรณีการละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งทางตำรวจเองนะคะบอกว่าหนึ่งเป็นความผิดซึ่งหน้าสองมีผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วก็ชี้เป้าให้จับถ้าไม่จับเขาก็จะผิดในข้อหาหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
เอาเขาจับก็จับไปไม่เป็นไร
ด้วยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เขาจับก็จับไปจับกี่ชิ้นล่ะสินสินค้า
ค่ะ คือจับก็จับไปแล้วไงนะคะ
กี่ชิ้น กี่ชิ้นจำนวนของเยอะไหม
จำนวนของเก้าชิ้นค่ะมีบินใบเสร็จสองแผ่น
อ่า แล้วแล้วในกองไม่จับไปอีกเหรอ
ของอื่นๆที่อยู่ภายในห้าง
ค่ะอันนั้นไม่ไม่ไม่ทราบแต่ตอนที่เอามาให้คิดตังค์เนี่ยแค่ชิ้นเดียวแล้วทีนี้เขาก็เข้าไปตรวจสอบในชั้นวางของว่าเหลือกี่ชิ้นแล้วเขาก็
อ๋อค่ะ ค่ะ
นำออกมา
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะท่านอัยการคะ
ก็ไม่เป็นไรก็ก็ปฏิเสธไปที่เราไม่รู้ว่าเป็นสินค้าปลอมเรามีหน้าที่แค่ทำหน้าที่เป็นแคชเชียร์ก็จบแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะซึ่งน้องเองเนี่ย
ไม่รู้ว่าสินค้าปลอมมันก็ไม่ผิดอยู่แล้วจะไปละเมิดลิขสิทธิ์ได้ยังไงล่ะมันต้องมีเจตนาก่อนสิ
ค่ะ ค่ะซึ่งน้องอารยาเองก็ไม่ได้ลงชื่อในบันทึกจับกุมด้วยแบบนี้ถือว่าจะฝ่าฝืนขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไหมคะ
ก็ได้ฮะเป็นสิทธิของผู้ต้องหา
ค่ะ
ผู้ต้องหาไม่ลงก็ได้เขาไม่ได้บังคับไม่ก็บันทึกไว้นะ
อืม ค่ะ
เออ
แล้วก็คือ
ก็แค่นั้นเอง
ให้การ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอจับแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องควบคุมหรอกถ้าพฤติการไม่น่าจะหลบหนีอ่ะ
ปฏิเสธไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ทีนี้ตำรวจเราเนี่ยนะตำรวจเราพูดตรงไปตรงมาเลยไปจับลิขสิทธิ์แล้วก็เดี๋ยวก็จะต่อรอง
ค่ะ อืม
ต่อรองถ้าจ่ายค่าเสียหายเท่านี้แล้วจะปล่อยปล่อยแล้วก็จะให้ตำรวจในสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือข้อเท็จจริงที่ปฏิบัติกันอยู่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าตำรวจก็หากินกันอย่างนี้แหละง่ายๆอืม
ค่ะ ครั้งนี้ตำรวจเองก็ได้ให้น้องเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วยนะคะห้องควบคุมตัวอย่างนี้สามารถที่จะ
เออคือคือคือหลักการควบคุมตัวเนี่ยต้องได้ความว่าเขามีพฤติการจะหลบหนีหรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานมันไม่จำเป็นต้องขังหรอกคดีอื่นเข้าไปเห็นไหมคดีเข้าไปปุ๊บเขาออกมาก็ได้ปั๊บถ้าไม่มีพฤติการเนี่ยหลักก่อน
ทำอะไรได้ไหมคะ ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เกิดที่ไหนในท้องที่ไหน
สน.มีนบุรีค่ะ
เออความจริงเนี่ยมันไม่ต้องหรอกมีนบุรีมันไม่ต้องขังหรอกท่านเด็กก็ยังทำงานอยู่บิ๊กซีเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วหรือว่าเขาอาจจะขังไว้เพื่อที่จะมารอให้มีเงินประกันหรือเปล่าคะเขาบอกเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่นำเงิน
ไม่จำเป็น
ห้าหมื่น เนี่ยมาประกันตัวนั่นหมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าไม่เข้าห้องขังเนี่ย ห้าหมื่น ก็จะไม่ให้ประกันแล้ว
น่าจะตำรวจทำผิดรัฐธรรมนูญด้วยเนี่ยผิดกฎหมายด้วยถ้าพูดอย่างนั้นน่ะนะ
ฟ้องกลับได้ไหมคะ
ไม่ฟ้องกลับมันไม่ต้องฟ้องหรอกแค่นี้ก็ผิดแล้วร้องเรียนได้เลยร้องเรียนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้เลย
อ๋อ
ไม่ถูกคือไปขังอะที่มีนบุรีมันจะเป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆเนี่ยเพราะที่จริงเนี่ยมีนบุรีจะทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆคือตำรวจรอบนอกเนี่ยตำรวจรอบในเขาไม่ทำแล้วเรื่องลิขสิทธิ์เป็นเนี้ย
ร้อง อืม อ๋อค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
เออจริงๆเนี่ยเอาไปเนี่ยดูที่เก้าชิ้นเนี่ยเก้าชิ้นมันจะหนีไปไหนเราเป็นพนักงานบริษัทหลักการเนี่ยต้องให้เขาปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ
ยกเว้นว่าเขาจะจะหลบหนีจึงให้เขาประกัน
อืม
ไม่ใช่ไปขู่เขาบอกถ้าหลังจากนี้ไม่ประกันห้าหมื่นจะไม่ให้จะไม่ให้ประกันมันก็ไม่ใช่เห็นไหมอันนี้มันเป็นเป็นเป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบโดยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะได้สอบถามไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ที่จับกุมนะคะว่าสินค้าที่อยู่ภายในห้างเนี่ยทำไมถึงไม่ดำเนินการกับทางห้างบิ๊กซีหรือว่าเจ้าของสินค้านั้นๆทำไมถึงมีการจับกุม
เออ อืมนี่เนี่ยผมกำลังจะถามเหมือนกันเนี่ย
คะ
เนี่ยกำลังจะถามเหมือนกันแล้วทำไมไม่จับจับผู้จัดการห้างมาด้วยล่ะ
เขาบอกว่า ความผิดเนี่ยมันสำเร็จตรงที่น้องเนี่ยไปรับเงินแล้วก็คือความผิดเนี่ยสำเร็จแล้วสามารถดำเนินคดีได้เลย
ไม่ใช่ เสนอขายนี่นี่นะยา
ค่ะ
แค่เสนอขายก็ผิดแล้ว
อืมงั้นต้องไปสอนตำรวจใหม่แล้วล่ะค่ะ
มีไว้เสนอขายก็ผิดแล้ว
งั้นต้องไปบอกกฎหมายตำรวจใหม่แล้วแหละว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าผิดแล้วก็ไม่ผิด
นะ ละเมิดลิขสิทธิ์นี่นะแค่ทำก็ผิดแล้วนะ
ค่ะ อืม
แค่ทำแล้วไปเสนอจำหน่ายเนี่ยคำว่าเสนอขายเนี่ยก็ผิดแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงได้บ้างล่ะคะถ้าเกิดว่าเกิดกรณีแบบนี้
ใช่ไหม ก็ให้การไปให้การตามความเป็นจริงทุกประการ
ค่ะ
ทีนี้ให้การตามความเป็นจริงเนี่ยพนักงานสอบสวนส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยจดให้ที่ปัญหาของชาวบ้านเนี่ยที่เราต้องมานั่งทำแจ้งคลายทุกข์กันเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมแนะนำว่าไปเขียนคำให้การนะเป็นลายลักษณ์อักษรและก็ไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนขอให้การเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างนี้เสร็จแล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการมีนบุรีเสีย
อืม
นะ แล้วถ้าไม่พอตรงนี้ก็นู่นนะไปร้องคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนน่ะในกรณีเรื่องของประกันตัวเป็นเรื่องของคณะกรรมการสิทธิ์ให้ท่านผู้กำกับไปชี้แจงต่อคณะกรรมการสิทธิ์ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ ค่ะหรือจะเลตำรวจพอจะได้ไหมคะ
อันไหน
จะเลตำรวจก็น่าจะได้ไหมคะ
ร้องทะเลตำรวจมันก็ลำบากก็แค่แก่งกระจานก็ยังช่วยเหลือกันขนาดนั้นเลย
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเรื่องนี้อาจจะได้มีการพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะในช่วงกฎหมายคลายทุกข์นะคะท่านอัยการคะ
เออเอาไว้วันศุกร์คุยกันได้วันไหนนะ อ่าฮะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็พอจะชัดเจนอยู่บ้างเหมือนกันนะคะแล้วก็เรื่องราวหลังจากนี้เราจะดำเนินการยังไงต่อไป
ก็ อันนี้ก็ยังไม่ไม่แน่ใจคือถ้าใครผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรประมาณนั้น
อืม ค่ะก็คงต้องรอดูทิศทางกันไปก่อนแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าต้องบอกเลยว่าในส่วนของข้อกฎหมายเนี่ยยังไงเขาก็คุ้มครองแล้วก็ดูแลสิทธิประชาชนอยู่แล้วนะคะยังไงก็ไม่ต้องกังวลวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าทุกวันจันทร์อย่าลืมค่ะช่วงสุดท้ายของรายการแจ้งคลายทุกข์ช่วงหน้าเปิดสายคลายทุกข์ค่ะ